รายงานผลกิจกรรมการสืบเสาะอิสระของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านหว้านแกเจริญ ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา เรื่อง อาหารของมด ที่มาของการสืบเสาะอิสระ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ได้สังเกตเห็นมดแดงอยู่บนต้นมะม่วง และผู้ปกครองนำไข่มดแดงมารับประทานเป็นอาหาร ทำให้นักเรียนเกิดความสงสัยว่ามดแดงกินอาหารเหมือนตนเองหรือไม่ จากคำถามดังกล่าวทำให้นักเรียนอยากทดลองหาคำตอบว่ามดแดงชอบอาหารประเภทใดมากที่สุด โดยนักเรียนนำกระบวนการสืบเสาะอิสระเพื่อมาใช้ในการหาคำตอบ 1. ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ มดชอบอาหารประเภทใดมากที่สุด 2. รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน นักเรียนร่วมกันรวบรวมความคิด บอกอาหารของมดที่นักเรียนเคยพบเห็นจากประสบการณ์ของนักเรียนว่ามีอาหารประเภทใดบ้าง และร่วมกันสันนิษฐานว่าอาหารประเภทใดที่มดน่าจะชอบกินมากที่สุด จากการรวบรวมความคิด นักเรียนสันนิษฐานว่ามดชอบอาหารสองประเภท คือ อาหารที่มีรสหวาน และอาหารจำพวกที่เป็นเนื้อสัตว์ 3. ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ นักเรียนและครูร่วมกันศึกษาหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับแหล่งที่อยู่อาศัยของมด และอาหารของมดตามเว็บไซต์ต่างๆ และนำความรู้ที่ได้มาออกแบบการสืบเสาะและออกสำรวจหารังของมดแดงตามต้นไม้ใหญ่ จากนั้นทำการทดลองโดยนำมดแดงจำนวนหนึ่งมาใส่ในกล่องจำนวน2กล่อง โดยแต่ละกล่องจะมีอาหารอยู่2ประเภท คือ ขนมเค้กและไก่ย่าง 4. สังเกตและบรรยาย นักเรียนร่วมกันสังเกตพฤติกรรมของมดแดงที่มากินอาหารแต่ละประเภทว่า มดแดงกินอาหารประเภทใดมากที่สุด เป็นเวลา 1 ชั่วโมง 5. บันทึกผล นักเรียนร่วมกันบันทึกข้อมูลว่าพบมดแดงที่มากินอาหารชอบอาหารอะไรมากที่สุด และนักเรียนได้ออกมานำเสนอผลการทดลองหน้าชั้นเรียน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสรัน ว่องพิทักษ์ครับ
ผมชื่อเด็กชายประกิตลาทองครับ
หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์นันทบันค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรารัตน์เสนสอนค่ะ
วันนี้ เราจะมานำเสนอผลการทดลองกินอาหารของมดครับ
สรุปว่า มดชอบกินเนื้อไก่มากกว่าขนมเค้กค่ะ
6. สรุปและอภิปรายผล นักเรียนและครูร่วมกันสรุปผลการทำกิจกรรม และอภิปรายผลการทดลองเรื่องอาหารของมด ดังนี้ จากการทดลองพบว่ามดแดงชอบอาหารที่เป็นเนื้อไก่มากกว่าขนมเค้กที่มีรสหวาน สังเกตได้จากจำนวนมดที่เข้ามากินอาหารที่วางไว้ในระยะเวลา 1 ชั่วโมง ซึ่งมดแดงมากินเนื้อไก่จำนวน 60 ตัว และขนมเค้กจำนวน 2 ตัว